ถึงแล้วนะครับผมบรรยากาศด้านหลังเวที ใช่ล่ะคุณชี้ย่างกุลไปใช่ล่ะ เอา เราสิมาตามหารถทัวร์กันนะครับมื้อนี้ เอาแม่นหยังคือจั่งซี้
เมื่อย
<laughs> เอา อิหยัง รถทัวร์เพิ่นน่ะอยู่ทางพี้ อยู่ทางรถขนพี้ เอาอีกจักคลิปไหม ซ้ำมีเวลา มื้อนี้เรามีรำถวายนะครับ เฮ็ดแนวกินแล้วก็กินข้าว ฟ้าวแต่งเนื้อแต่งตัว มื้อนี้เราสิงามอยู่ดอก เพราะว่าเรามีเวลา พี่เด้
มื้อนี้ เขาสิตำบักหุ่งบ่
ตำ
เป็นฟีลแบบกินข้าวอยู่นานะ
<laughs>
แบบยามเขาเจ้าเกี่ยวข้าวจั่งซี้เนาะ
ยังมีฟีลมานอนสิกันพื้นที่สิเป็นนอนเลยพี่ว่า
ฟีลนอนนา
เออ ฟีลนอนนา นอนใต้ฮ่มฉำฉา
เอาว่าพี่
เอาพี่ปันปันอีกแล้ว
โอเค ละวาดพอกันอีกแล้ว
<laughs> เพชรปันสิตำบักหุ่งมาครับมื้อนี้
เพิ่นบอกว่าไก่ต้มน้ำปลาอร่อยมากเขาบอก
โอ้ย นี่เด้
เพราะฉะนั้นเราต้องมา
เอาเงินมา
เอาใส่ดีจ้ะ
เอา
ใส่ดี 5 บาท มันขึ้นแล้วก็ซื้อโฟมอีกรอบนึง
เดี๋ยวผมมาไก่ต้มปลา เป็นหยัง
เอาไปก่อนสักนิด
บ่ต้องเอาไปหลายเด้อ ผมบ่กิน
เดี๋ยวยืม FC ก่อนนะ เอาเดี๋ยว FC มาจ่ายเด้อ ของอัน 35 บาท
แล้วดาวจะข่อยอยู่นี่
ของ 35 บาทจำได้อยู่
บอกกันแน่เบิดแล้ววะ เบิดแล้ว
เบิดแล้วเด้ งบประมาณเบิดแล้ว 15 บาท
เดี๋ยวสิมาว่าพี่ปันใจ
เอาให้รอบสุดท้ายก็ได้เป็น 20 บาท โอเคบ่ พอแล้ว รอโอกาสนี้มาดู
ปันใจไว้แล้ว 50 บาท
มา มาสีย่างตำบักหุ่งกันเลย
ทำเลยพี่
จังใด๋
เก็บได้วันละ 100 โอ้ มันบ่ฮอดหรอกค่ะแม่วิทูล วันละ 100 นี่ค่าน้ำมันวันละพัน
<laughs>
มันสิไปได้อีก
เรื่องจริงนะพี่ มันค่าน้ำมัน
ถ้าเราจะมารถบัสก็บ่ได้อีกแล้ว คนหลายเหรอ ไปแหย่เขาอยู่ติเขาจะไง คือแบบมาหยัง มีรถอยู่ก็คือบ่ไป
รถบัสบ่ว่างครับ บ่สามารถที่สินั่นได้เลยนะครับ
อันจะมีแต่กระดูกก็แล้วกัน เพราะว่า
กระเทียมกระจาย
เอาไว้ให้ทีมแดนเซอร์ซะ
พี่ปันเจ้าตะน้ำบ่ครับ
แม่น ก็ประมาณนั้นล่ะ เอาไปก็กินบ่เบิด นี่พี่เอาแต่ของ เอาเนื้อไว้เพิ่น พ่อคะ จะบอกว่าไก่ต้มน้ำปลาก็ไม่ใช่ เพราะมันเป็นไก่พะโล้
ว้า ชูรส
อิหยัง ล่าสุดซิมชูรสโอ้ย
ไก่พะโล้ ก็จะแม่น
ไปคือใส่หลายแท้น้ำตาล
หลายดอก
น้ำพอมันหวานเห็นน้ำกินเนาะ
ตักเพื่อตอนเด็กพิสุพร้อมนะคะอีกจะน้อยเด็กพิสุแล้วก็สิอุ่น
หนูเอาผักไหมถ้าเอามาแบ่งกับแม่สิ
ผักอะไรอ่ะ
กะหล่ำ กะหล่ำต้มใส่เนี่ยอร่อยมาก
เอาสิเอาสิ เอาแล้วหนูไปต้มแม่กินรอบดึกด้วยนะนี่กับพวกวิสุกับน้องชูใจ
อืมมีรอบดึกนำบ่ครับพี่ปันปัน
มีจ้าผู้ใดหิวแวะเข้าไปเลย
อ๋อ ได้หม้องกินข้าวแล้วบาดนี้
แวะเข้าไปเลยจ้ะ มีหอดหมอหน่อยต้มอุ่นเยี่ยมแรก
นั่นเราต้องมีแล้วบ่
น้ำจิ้มมันในกระทะเนี่ยไม่ใช่น้ำปลามันนี่เหรอลูก
เอาล่ะอย่าไปซอยละเอียดคักหลาย
มีน้ำจิ้มด้วยมีน
เอ้า
มันปวดแขน
อันนี้ละคอยสิอ้วน
มันวางบ่ได้พร้อมเพราะมันถือสองมือตอนนี้
เนี่ย เวลาผู้ใดตักมา
ปาดครึ่งปาดครึ่งไปโลดเป็นหยังสิเคลียร์
เอาไปได้บ่ล่ะ
พี่แฮ่งนั่ง
ซื่อ
ข่อยไปเพื่อเอื้อยข่อย
ถืออยู่อั่นฉากพู้นน่ะ
พี่สูแล้วหิวเดือกดีดี
ก็ถ้วยมาใส่เอาคนละหัวกับแม่
แล้วเนี่ย กระรำกระรำเออ
ลีลาไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้แต่งหน้าเลยนะครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องโอ้ยผมกับพ่อผมกระเซอะกระเซิงเพิ่นตักแล้วกินหล่นถ้วยย่านบ่ได้กินย่านเอื้อยข่อยบ่ได้กิน
รำถวายนะครับ
โอ้โอ้
ส่วนโอ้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 ยังแม่ส่วนมันหน่วย ส่วนมันอ่อนนี่แหละ
เส้นสิ
โน่นในหม้อเนี่ยโอ้ใน นั่นเนี่ย
อู้ยจะเอาไปยังไง ใส่ในนี้เลยเนาะ โอ้หอม อู้ ถ่ายให้เขาดูคลิปหอมมาก พี่น้องค่ะนี่ค่ะ ไก่ต้มน้ำปลา พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด
ไก่ต้มไม่ใช่ไก่ไส้
ไก่ต้มน้ำปลา เห็นแต่ในคลิป TikTok นะเห็นเราอยากกิน นี่ของแท้ประเด็นคือจะเอาไปจังไหนพี่น้องครับพี่น้องอยู่ในกระเป๋าแป๊บนึงเด้อ
<laughs> สิก็ได้วะ
มันบ่เหม็นบ่ มันบ่เหม็นบ่
หายอยู่ในหันเด้อพี่น้อง
พี่น้องอยู่ในกระเป๋าแป๊บนึงเด้อ พี่น้องอยู่มุมเดียวกันแป๊บนึงเด้อ
ได้อยู่บ่เอ้าพี่น้องอยู่ในกระเป๋าแป๊บหนึ่งเด้อครับ ยัดใส่กระเป๋าไว้พี่พี่ปันปัน
อ๋ออันนี้ก็ยังได้นี่หว่า น้ำจิ้มครับ
สายไฟไปไหน หนู สายไฟใส่อันไหนเนี่ยมันสายไฟแม่บ่ถึง
อะไรใส่
เรียกตักไปเลย
ก็ปิดเลย อะไรแม่แกบ้านปิดตาพี่ตา
ไปตักไปเราจะไป
พี่เมียวบอกว่าไปกินข้าว
อ้าวกว่ากระถาแล้วมันยกแล้วกิน เอาไปเมื่อไร
มืดบ่นี่ขวัญ
แอบอยู่พี่ เอาบ่ได้เปิดแฟลชไม่รู้
ยกไปได้บ่
มืด
ไปได้ดิละมาแล้ว
มันยกกันแล้วกินเนี่ย
นัว
ตักไปบอกง่าย
มาตากหลาย
พี่น้องหลาย
คนอื่นเขากินใส่แบบนี้
กินน้ำเฮา ไว้นั่นละไว้นั่นละ ไว้รถมันใส่กระเป๋ากูก็ได้
ข้าวดี
ใส่กระติก
ไปร้านมันมา
บ่
เมื่อปิดข้าวลงมาบ่
โอ้ย
เป็นหยัง
คือมาซ่อนออก
แล้วก็ออกที่ล่ะตอนนี้ท่านตั้งน้ำใส่
ก็ถ่วมแต่ว่าซ่อนอยู่แน่นะเขาก็มี
ผมเป็นหยังดอกเสร็จออก
เอ้า ก็สิพ่อ
ใกล้ตักมาแล้ว
ครับผมบ่ได้เปิดแสง
แต่อันนี้ไม่ปลอมพี่แอนใจมาจากพี่เด้อ
เออตามันบอกแล้ว
กับบอกเปิด เห็นตาเนาค่าซุปเปอร์แวฟ
โอ้ เอามาอีก
นี่ที่สองกล่องสามกล่อง
ปวดแขนแล้วครับพี่แอนตอนนี้ ว่างกับว่าได้
เปลี่ยนคืออันนั้นมาพอบริษัทแล้วเสีย
ขาตั้งไว้
ครับ คือหยังอีก
คือมันมาท่านได้ใส่ของ นี่นะครับ
อันนี้มีไก่ต้มน้ำปลา เอาแล้วเอาน้ำติ น้ำจิ้ม เอาส้มตำครับ บ่โฟกัส
หรือยังไง
กล่องบ่โฟกัสเลย มืดคัก
นี่พอเป็นไง
พี่ได้ถือได้อยู่บ่
เดี๋ยวพี่จะไปนั่งก่อน
มีหยังบ่
ได้ครับต้องได้
คลิปพี่อาจูครบแล้วนี่เอาปิดกล่องเอาปิดถือซอย เอาปิดจังซี่บ่สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ